What the hell am I doing here?
ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน
Don't belong.
นี่ เย็นตาโฟโกศล วันที่หกเดือนหกราคาหกบาทเท่านั้นชามละหกบาท อย่าลืมไปตำกันนะครับ วันนี้จะมาทานเย็นตาโฟของพี่ฮอนที่ส่งมาให้ แอพี่ฮอนส่งมาให้ทานนะคะ ขอบคุณมาก จริงๆเมื่อวานพี่ฮอนส่งมาให้แล้ว แล้วพี่มาร์คกินหมด เก๋ก็เลยอดกิน แต่ว่าเมื่อวานอะแอบกินไปอร่อยอย่างนี้ เลยบอกว่าพี่ส่งมาอีกหนูขอโทษ <laughs> ส่งมาอีกนะคะพี่ฮอนแอบบอกเลยว่า ครั้งนี้หนูรีวิวฟรี แต่ครั้งหน้า <laughs> หนูก็รักพี่ฮอนนะคะ
Special.
ของฟรีไม่มีในโลก แต่ว่าทำด้วยใจค่ะนี่บอกเลย เพราะว่าร้านเพิ่งเปิดใหม่ เย็นตาโฟโกศลนะคะ เพราะว่าร้านเพิ่งเปิดใหม่ เย็นตาโฟโกศลนะคะ อืมอืมอืม เฮ้ย มาดูกั้งหน่อยเดี๋ยวเขาบอกว่ากั้งใหญ่ สวัสดีค่ะ เลยไม่ต้องถามเลยเดี๋ยวไปอธิบายทีหลังถ้าพร้อมอ่ะ <laughs> นี่ ฉันมารีวิวฉันมารีวิวนี่รีวิวฟรี พี่ออนน่ารักส่งมาให้กินฟรีไม่ต้องถามเรื่องอื่นเลยโอ้ยพี่พี่โอนจุ๊บจุ๊บจุ๊บ ไหนกินกั้งหน่อยนี่ยังไม่ได้กินเลยตั้งแต่แบบส่งเมื่อวานเพราะว่า บอกว่า เอากินให้ทุกคนดู
So very special.
อืม อืมเนื้อกั้งหนุก โอ้ สำหรับคนที่อยากทานวันที่หกเดือนหก ก็คือพรุ่งนี้ปะ วันที่หกเดือนหก ราคาหกบาท ใครอยากทานสั่งได้ เก๋ลงรูปไปแล้วนะตัวใหญ่มากใช่ อืม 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 เดี๋ยวรับรีวิวดีกว่า นะแต่ YouTube ก็ยังทำอยู่ ใน YouTube บอกแล้วนะคะคลิปใน YouTube ที่ทำกับไปกับทีมงานทุกคนน่ะเป็นบริษัทใช่ไหม สามล้าน <laughs> ใครอยากเข้าเข้า
I fall
ใครอยากเข้ามาจ้างโอ๊ย ใครอยากเข้ามาจ้างเข้าได้นะคะ
I've seen
เข้าไปที่เมล Slider Production นะคะ
the down.
อยู่ใน YouTube เลย
Wanna
แต่ ถ้าจะให้เก๋รีวิวเดี๋ยวมีอีเมลใหม่ เดี๋ยวมาบอกอีเมลอะไรเดี๋ยวรอเปิดเนี่ยรอสมัครก่อน สมัครเองทำเอง
Understands me quite like you do.
อยากลองทำ เอง น่ากินมากอืมใครบอกน่ากินนี่ฉันใช้ปากกินค่ะทุกคน จะให้รีวิวแบบไหนดี เจ๊น้ำไหม อยากได้แบบไหน
Just what
แต่ว่า อันนี้คือรีวิวแบบตามใจเก๋นะถ้าใครจะส่งมาให้รีวิวแล้วแบบว่าบังคับให้เก๋พูดนั่นพูดนี่อะไรเงี้ย ก็จะพูดตามให้ อือหือ เฮ้ยหกเดือนหก แต่จริงๆมือต้องล้างก่อนนะคะเพราะว่า เชื้อโรคมันแรง
that possibly maybe I'm wrong.
อืม ใช้มือกินอาจจะไม่น่ารักเลยแต่ว่าชอบความเรียวๆอืมแต่มือเราอาจจะมีเชื้อโรคนะ
There's a chance that I
อืม ไม่เป็นไรก็ลงไปตายในท้องเรา
learn.
อืม อร่อย
I've seen the waters that make your eyes shine,
อืมอืมอืม อืมอืม
and I shine into
ถ้าหิวก็สั่งได้ อืม
because oh,
แมงกะพรุน
I won't quite
กินเสร็จเดี๋ยวต้องไปออกกำลังกายก่อน
know you, rather not
หืม
have you, I'd rather.
เพลงน่ารักจัง อืม เย็นตาโฟโกศล
All this old coffee shop I love so much. Oh, I never knew just what it was about this old
ถ้าจ้างเก๋คนเดียว
shop I
ติดต่ออีเมลเดี๋ยวใส่ให้ แต่ถ้าจ้างเก๋ไป เพื่อนๆรวมทุกคนเจอกันที่สไลเดอร์เอ้ย เก๋ไก๋สไลเดอร์
all.
เรียวๆ ไปแล้วค่ะทุกคน ถ้าใครชอบคลิปนี้ ไม่มีกดไลค์ ไหมขัดฟันเข้าได้นะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย อ๋อ ดัดฟันที่ไหน ดัดฟันที่เดนเต้อะไรค่ะ น่ารักมากๆ เก๋เคเบอรี่ใช้ตั้งแต่อายุเท่าไหร่ ใช้ได้เลยเพราะว่าเนี่ยใช้แล้วหน้าชุ่มชื่น หน้านุ่มชุ่มชื่น สวยใสโตตามวัยอย่างพี่ อืม สั่งมาใน ไลน์ at kberry at k underscore berry หรือว่าติดตามใน ไอ จี ก็ได้
Um,
บาย บาย สปอนเซอร์ยาสระผมต้องเข้าแล้ว
Just a couple weeks of May.
สปอนเซอร์ยาสระผมเข้าหรือเปล่าไม่รู้ แต่ที่รู้รู้ ขอบคุณนะคะที่โทรมาหาหนูเมื่อคืนนะคะเอ้ยไม่ใช่ เมื่อวานนะคะ ขอบคุณนะคะที่โทรมาแล้วบอกให้หนูนั่งสมาธิ ดำน้ำปลูกปะการังทำอาหารนวดสปาปลูกป่าดำนาดูซีรีส์ออนไอแลนด์ตีกอล์ฟลงเรือสองสัตว์ช้อปปิ้งดูงิ้วดูคอนเสิร์ตทำขนมจัดดอกไม้เที่ยวตลาดน้ำทัวร์ธรรมดา ไปดีกว่า เดี๋ยวไปฝึกพูดใหม่
There and on the
เรามาจบกับการ
originals.
กินเย็นตาโฟ กินยังไงให้อร่อย กินไปยิ้มไป ว่ากินอะไรอ่ะ ถ้าใจเรามีความสุขอ่ะ กินแล้วมันก็ยิ้ม
And um,
กินแล้วมันก็อร่อย ข้าวหลาม ข้าวหลาม ไม่ใช่ข้าวหลาม มันคือกั้งค่ะทุกคน จริงมันมีเนื้อมีอะไรเยอะมากเลยนะเนี่ย โอ้ ขอบคุณสำหรับคนที่เข้ามาดู เก้าพัน คนนะคะ
The wayside.
อาจจะมีหิวหิวกันบ้าง
I hate you, I hate you, I hate you, but I was just kidding.
ไปสั่งซื้อกันเองบ๊ายบาย
Moment, I started to play. Now that they're gone, all I hear are the words that I needed to say.
เย็นตาโฟโก
The surface, like troubled water running cold.
น้องๆดูกินอย่าเต้น